ละครสั้น FC เรื่อง อยากเป็นคนรวยจัง ตามไปดูกันเลยนะคะ จะอยากรวยแค่ไหนกันนะ น้อยน่า อยู่บ้านดีๆนะลูก แม่ไปทำงานแล้ว แม่คะ ถ้ายังไง หนูขอเดินไปส่งนะคะวันนี้ มาสิจ๊ะ แต่ต้องเดินเร็วๆนะ เพราะไม่อย่างนั้น แม่จะสายน่ะ ว่าแต่วันนี้ทำไมถึงเดินไปส่งแม่ล่ะฮะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะน้อยน่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ แค่หนูรักแม่เท่านั้นเอง เดินไปส่งนิดเดียว อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำนี่คะ และแม่ล่ะคะ ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย สงสารแม่จังเลย แม่คะ ดูบ้านที่แม่ไปทำสิคะ หลังใหญ่จัง สวยมากเลย อนาคต เราจะมีบ้านแบบนี้ไหมคะแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะมีหรือเปล่า แต่สักวันเราก็ต้องมีแหละน่า
ผมไปทำงานแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นจะรีบกลับมา
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปส่งนะคะคุณ พ่อคะพ่อ พ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อ ตอนเย็น อย่าลืมของฝากของหนูนะคะ ถ้าคุณพ่อลืม หนูจะไม่พูดด้วยเลย สั่งมาตั้งหลายวันแล้วนะคะเนี่ย
โอเค โอเค วันนี้พ่อสัญญาว่าพ่อจะไม่ลืม พ่อไปก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิง น้องมีแอร์ สวัสดีค่ะ แม่ไปทำงานก่อนนะลูก กลับบ้านไปได้แล้ว ค่ะแม่ แหม แค่นี้ก็ต้องไล่ด้วย หนูรู้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ายังไงขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมที่สั่งนะจ๊ะ กับข้าวลูกฉัน ต้องทำพิเศษสุดๆเลยนะวันนี้ เพราะลูกสาวฉันอยากกิน ไม่ต้องห่วงค่ะ จะทำให้สุดฝีมือเลย วันนี้คุณหนูอยากกิน ข้าวไข่ม้วน น้ำซุปมิโซะ แล้วก็อะไรอีกดีนะ เดี๋ยวค่อยคิดก็แล้วกัน ดูสิในตู้เย็นโอ้โห ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงเย็นค่อยออกไปซื้อให้ดีกว่า ทำอะไรก่อนดีนะ หั่นเนื้อก่อนดีกว่า ทำเป็นข้าวห่อไข่ ใช่แล้วค่ะทุกคน แม่ฉันเป็นแม่บ้าน อยู่ที่บ้านคนรวย รวยมากๆรวยจนฉันอิจฉาเลยแหละ และนี่ก็คือบ้านในฝันของฉัน เมียจ๊ะเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อของหน่อยนะลูกนะหนูจะไปด้วยกันหรือเปล่าถ้าไป ก็รีบเลยนะจ๊ะ หนูไม่ไปหรอกค่ะแม่แม่ไปคนเดียวเถอะค่ะ เฮ้ยข้างนอกน่าเบื่อจะตายอยู่บ้านเราเนี่ยดีที่สุดแล้ว แม่ไปเลยค่ะหนูไม่ไป ถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องกินข้าว ให้ตรงเวลาด้วยนะจ๊ะเข้าใจไหม เล่นโทรศัพท์ก็เล่นให้มันน้อยๆหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มานะจ๊ะ เอาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแม่จะได้ซื้อมาฝาก ไม่ค่ะหนูไม่เอา นี่เธอ อย่าเพิ่งรีบไปสิ มาเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อย ได้เหรอฉันเล่นได้ด้วยเหรอ ก็ดีนะถ้าอย่างนั้น เธออยู่เล่นที่นี่ก่อนก็ได้ รอจนกว่าฉันจะกลับนะจ๊ะ แม่ไปก่อนนะจ๊ะ ไปดูบ้านฉันกัน เห็นเธอมองตั้งนานแล้ว ฉันว่าเธออยากได้บ้านหลังนี้ใช่ไหม บอกมาสิอยากได้ใช่ไหม คือว่า ใช่จ้ะ ฉันอยากได้บ้านแบบนี้จังเลย โอ้โห สวยจัง เธอชอบใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะพาทัวร์บ้านให้ดูกันแล้วกัน นี่ บ้านฉันนะมีทั้งหมด4ชั้นดูสิชั้นเนี้ย ก็สวยใช่ไหมล่ะ ดู ชอบตรงไหนก็บอกฉันได้นะฉันจะพาเที่ยว ให้ทั่วเลยดีใจจัง ฉันไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ อยู่บ้านก็น่าเบื่อ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า อ้าวคุณมีแอร์คะ มาทานข้าวเถอะค่ะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะคุณป้า เดี๋ยวหนูจะมากินค่ะ ว่าแต่คุณป้าทำเพิ่มอีกที่นะคะ หนูจะให้เพื่อนของหนูนะคะ ไป เราไปดูชั้นบนกันดีกว่า รับรอง เธอต้องชอบแน่นอน ไปสิ ฉันกินข้าวกับเธอได้ด้วยเหรอ ก็ต้องได้น่ะสิ เพราะว่าเธอคือเพื่อนฉันไง ไป เดี๋ยวค่อยไปกินนะ ฉันจะพาเธอดูรอบๆเลย จริงสิ บ้านเธออยู่ตรงไหนเหรอฮะ อยู่ช่วงไหน ไหนชี้ฉันดูสิ ตรงไหน ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ หลังคาสีแดงๆตรงนู้นนะคะ มองไม่เห็นแน่เลย เพราะว่ามันช่างเล็ก เล็กมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้านฉันน่ะ ก็แค่บ้านเช่าเองนะคะ อย่างนั้นหรอกเหรอ แล้วอย่างนี้ เธออยู่กันยังไงล่ะ มีใครอยู่บ้าง และเธอมีห้องส่วนตัวไหม ห้องส่วนตัวเหรอคะ ไม่มีหรอกค่ะ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้น เธออยากจะมีห้องส่วนตัวไหมล่ะ อยากมีสิคะ อยากมีมากๆเลย ถ้ามีห้องส่วนตัว ฉันจะตกแต่งด้วยหมีตัวใหญ่ๆ มีดอกไม้เต็มห้อง แล้วก็ห้องจะต้องเป็นสีชมพูด้วยนะคะ ไม่ ฉันขอร้องเพลงได้ไหมคะ โห สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย ความฝันของฉันเลยนะคะ ฉันอยากจะเป็นนักร้อง เสียงเธอเพราะจังเลย รับรอง เธอได้เป็นนักร้องแน่ๆ ดูสิ เพราะมากจริงๆ ถ้ายังไง ฉันขอเป็น FC เธอคนแรกเลยก็แล้วกันนะ นี่ไง ห้องของฉัน สวยไหม ปะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า มาสิ กินเลย อร่อยใช่ไหมล่ะ อร่อยใช่ไหม มันก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว เพราะแม่เธอเป็นคนทำไงล่ะ <laughs> ฉันน่ะ ชอบฝีมือแม่ของเธอมากเลยนะเนี่ย คุณป้าทำอะไรก็อร่อยที่สุดเลย กินเยอะๆนะ ขอบใจเธอมากเลยนะ มีแอร์ ไว้วันหลัง อย่าลืมมา ถ้าเป็นไปได้ มาพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ ฉันอยู่บ้านทั้งวัน เหงาจะแย่ อย่าลืมนะ พรุ่งนี้มาเที่ยวบ้านฉันใหม่ จ้า ไม่ลืมหรอก แม่คะ ทำยังไงคะ หนูถึงจะมีบ้านแบบนี้ สวยจังเลยนะคะแม่ หนูก็ต้องตั้งใจเรียนสิจ้าลูก เรียนหนังสือเก่งๆ โตขึ้นมา หนูก็จะได้ทำงานดีๆ เราก็จะได้รวย อ้าว ไปไหนเนี่ยลูก รีบไปอ่านหนังสือค่ะ หนูจะได้เรียนเก่งๆ โตขึ้นมา หนูจะมีบ้านแบบนี้ ให้แม่ให้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณบ้านสวยๆ จากน้องข้าวหอมด้วยนะคะ ใครอยากเข้าไปดูก็มี ID อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เข้าไปดูได้เลย ไปละค่ะ บ๊ายบาย ฝนตกแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้า